สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง Envine ค่ะวันนี้จะมาลองสุ่มการ์ดตัวละครเลหลังที่เป็นอีเวนต์อยู่ในช่วงวันที่ 14-18 พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่ง ก็จะมีดาร์คซิตชิเอลไวนาเดียมิเนอร์ว่าชุดว่ายน้ำราสีม่วงเลนหน้าในชุดว่ายน้ำนะคะที่มาเลหลังกันซึ่ง ในส่วนของวัตถุดิบนะคะเพื่อนๆคงจะรู้กันดีอยู่แล้วเนาะที่จะต้องหาวัตถุดิบ A 3 สี มันจะมีสีทองแดง สีเงิน แล้วก็สีทองนะคะ อย่างละ 3 ชิ้นนำไปแลก S ได้ 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีการลดหลั่นกันไปว่า S แต่ละชิ้นได้เท่าไหร่นะคะ ถ้าดาร์คซิตก็จะ 5 เนาะ TL 4 ไวนาเดีย 3 แล้วมิเนอร์ว่า ราศีม่วงก็จะ 2 ส่วนเลน่าก็ 1 ชิ้นนะคะ ใจจริงนะคะ อยากได้ดาร์คซิตนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เพราะว่าตอนนี้มีเพชรอยู่ที่ 4,155 เพชรนะคะ เดี๋ยวไปลองเริ่มสุ่มกันดูเลยนะ เดี๋ยวขอสุ่มด้วย กุญแจก่อนนะคะ ตอนนี้มีกุญแจอยู่ 99 นะคะ ลองกดสุ่มดูก่อน โอ้โห คิดว่าเท่าไหร่กันคะเพื่อนๆ เพื่อนๆที่ลองสุ่มแล้วนะคะ ลอง ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าเพื่อนๆหมดไปเท่าไหร่ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆ ในบ้านเนาะ ครอบครัว เขาสุ่ม 2-3,000 ได้ S มา 7 ใบเลยโห อิจฉามากนะคะ สีทองออกแล้ว 1 นะ โอ้โห S ออก รู้สึกว่า S อะจะออกที่ กุญแจ 5 หรือว่า กับ 10 เพชรเยอะนะคะ แต่ว่ากดไม่เคยโดนนะ เพราะว่าได้ทำการลองสุ่มไปแล้วอีก ID หนึ่งเหมือนกัน คืออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กล่องฟ้ากล่องเขียวเนี่ย มันเยอะเกินไปอ่ะ มันเกะกะของขวัญมากเลย เวลาเราเลื่อนหาของที่จะกดที่จะรับเนี่ย รู้สึกว่า เปลืองมาก ตอนนี้นะคะ 99 กุญแจเราได้หมดไปแล้ว ใช้ไป 95 กุญแจเนาะ ได้อะไรมาเดี๋ยวขอไปเช็คสักครู่นะคะ ตอนนี้คือได้ สีทองแดง สีทองแดงครบแล้วนะคะ 3 โอเค สีทองเรายังไม่ได้สักชิ้น เดี๋ยวไปสุ่มต่อกันเลยค่ะ ขอสุ่มที่ 10 เพชรนะคะ สัก 600 แล้วกันค่ะว่าจะออกไหม ไปแล้ว โอ้โห สีทองนะคะ แต่กดไม่โดน ได้ 10 เพชรก็ยังดีนะคะ จะได้เอากลับมา สุ่มอีกรอบหนึ่ง อันนี้สีทองแดงนะคะ โอ้โห อยากได้สีทอง สีที่เป็น S เลยอะ กดไม่เคยโดนนะ โอ้โห ทองมาออก S ออกบ่อยนะ 10 เพชรก็ยังดีนะคะ เราจะได้กลับมาสุ่มได้อีกรอบหนึ่ง กดไวไปไหม โอ้โห S ออกอีกแล้ว ได้ 30 เพชรนะคะ ดีมากๆ สีทองแดงแน่เลยอันนี้ ทองแดงนะคะ สีทองออกอีกแล้วค่ะ แต่ว่าไม่โดนเลยนะ ขอกดได้ S เลยได้ไหม คือไม่เคยมีโชคมีดวงอะไรกับพวกนี้เลยใช่ไหม คือสุ่มกล่องอะค่ะ ไม่เคยที่จะได้นะ ไม่ค่อยปิดเท่าไหร่อะ ได้ปิดแต่ตัวหลอกตอนนี้หมดไปที่กี่ร้อยแล้วอะ เหลือ 3,700 อะค่ะ จาก 4,100 สีเงินนะคะ ขอ S เลยได้ไหมจ๊ะ โอ้โห S ออกนะคะ ขอ S ค่ะ แล้วขอกดโดนด้วยค่ะ ไม่ใช่ออกมาเฉยๆนะ โอ้โห กล่องเขียว สีเงินนะคะ สีทอง สีเมื่อกี้มีสีทองออกมานะ แต่เรากดไม่เคยโดน โอ้โห จะไม่กดแล้วนะ ฝั่งขวาน่ะ มีแต่กล่องเขียวนะคะ นั่นไง กล่องเขียวไม่เอาค่ะ ประกัน A ก็ไม่เอาค่ะ อันนี้ทองแดงนะ ใจจริงอยากได้ดาร์กซิดนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไหวไหม เพราะว่าเพชรเรามีแค่นี้เอง โอ้ย เกินแล้วค่ะ ตอนนี้กดเกินแล้วค่ะ ทีนี้เราจะมูฟไปย้าย เราจะย้ายไปกดที่ 50 เพชรนะ ขอรับเพชรกลับมาก่อนนะคะ ได้เพชรคืนมาเท่าไหร่ ได้เพชรคืนมา 90 นะคะ โอเค ตอนนี้มีอยู่ที่ 3,575 นะคะ ไปกดกันที่กล่อง 50 เพชรกันเลย ได้ลูกบาศก์เพชรนะคะ ได้สีทองแดงนะคะ ได้เท่าทุน โอ้โห กดได้ S เลยนะคะทุกคน คือ โอ้โห ขอเถอะนะ อันนี้สีเงิน ได้สีทองแล้วนะคะ สีทองชิ้นแรกนะคะ 3,000 เพชรก็น่าสนใจนะคะ สีทองชิ้นที่2นะคะทุกคน ได้สีทอง 2 ชิ้นแล้วนะคะ แล้วก็ได้ S มา1 แปลว่าตอนนี้เราสามารถไปแลกมิเนอร์ว่าชุดว่ายน้ำกับราสีม่วงนะคะ ตอนนี้สีทองชิ้นที่3นะคะ เพชร70ก็โอเคนะ เราจะได้กลับมา สุ่มได้อีกหนึ่งรอบ ทอง ก็ดีค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องการเพชรกับ การวัตถุดิบเท่านั้นนะ เพชร50ยังดีค่ะ ลูกบาศก์เพชร ประกัน S บวก สีทองแดงค่ะ โอ้โห พันเพชรค่ะ 50เพชรยังดีนะ อันนี้ทองแดงอีกแล้ว ได้สีทองเพิ่มนะคะ ตอนนี้สีทองน่าจะ6ชิ้นแล้วนะ ขอไปเช็คก่อนนะว่าตอนนี้เราได้เท่าไหร่แล้ว เงียบเลยล่ะ มาค่ะ แต่ว่าเรากดไม่โดนนะ โอ้โห 1 ล้านทองเลย เพชร70นะคะ สีทองแดงอีกแล้วค่ะทุกคน ต้องการสีทองเฉยๆนะ เรากดเจอ S นะคะ ตอนนี้นะคะ เราสามารถปิด เจ้าตัวไว้นาเดียได้แล้วนะคะทุกคน ได้ไว้นาเดียแล้วนะคะ ได้ไว้นาเดียแล้ว ถ้าเราหาสีทองได้อีก 2 ชิ้นนะคะ เราจะสามารถปิดชีเอลได้นะ ตอนนี้หมดไปที่ โอ้โห เราสุ่มได้อีกแค่ 2 รอบเท่านั้นนะคะ 4,100 ได้ไว้นาเดียนะ กดให้หมดเลยแล้วกัน โอ้ เมื่อกี้ S มานะคะ หมดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวขอรับเพชรกลับคืนมาก่อน ได้เพชรมา 410 นะคะ ไปกดต่อดีไหมทุกคน ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะ เหลือสีทองอีก 2 ชิ้นนะคะ จะได้ชีเอลหรือว่าไว้นาเดียนะคะ ขอ ไปต่อแล้วกันค่ะ โอ้โห ได้สีทองมาแล้วนะคะ 1 ชิ้นค่ะ ตอนนี้เหลือสีทองอีกแค่ 1 ชิ้นเท่านั้นนะคะ จะสามารถนำไปแลกชีเอลได้ กับเพชรอีก 185 เท่ากับว่าเราสุ่มได้อีก 3 ครั้งนะคะ โอ้โห โอ้โห ได้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราสามารถนำไปแลกชีเอลได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะ ขอกด รับ รางวัลก่อนนะ ตอนนี้ได้ชีเอลแล้วค่ะ 4,100 นะคะ โชคดีมากๆเลย ID นี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ ไปกดกับอีก 1 ID มาค่ะ เกือบ 7,000 นะคะ ได้เพียงแค่ S 2 ใบเท่านั้นเอง แต่ ID นี้นะคะ 4,100 ได้ S มาแล้ว 3 ใบนะคะ ซึ่งแนะนำนะคะทุกคน กด ที่ 50 เพชรจะดีกว่าค่ะ เพราะว่า เกือบ 7,000 ID ก่อนหน้านี้ค่ะ กด 10 เพชรนะคะ S ออกบ่อยมาก แต่ว่า เรากดไม่โดน แล้วก็ มันโอกาสที่เราจะกดโดนอะน้อยมาก ได้ก็แค่ ชิ้นส่วนที่เป็นสีทองแดงกับสีเงินนะคะ สีทองไม่ต้องไปหวังเลยออก น้อยกว่าที่เป็น S เลย แต่เรากดไม่โดนอะ ก็คือ เกือบ 7,000 นั้นก็เหมือนศูนย์อะ ตอนนี้ ก็เลยมาลองสุ่มกับ ID นี้ให้ดูนะคะ ไปต่อดีไหมคะทุกคน เหลืออีก 3 ครั้ง 3 ครั้งเราจะสามารถได้ S อีก 2 ใบ เอ้ย 3 ใบสิเนาะ โอกาสได้ยากแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอ พอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ถ้าเราจะเอาดาร์กซิดเนาะ เราต้องหา S เอ้ย พูดผิดค่ะ เราต้องหา A ที่เป็นสีทองถึง 3 ใบ แต่ตอนนี้เพชรที่เรามีอยู่นะคะ สามารถสุ่มได้อีก 3 ครั้ง โอกาสเป็นไปได้ยากมากที่เราจะได้ A สีทองอีก 3 ครั้งเลยนะคะ หรือว่าเราอาจจะได้ S เลยดีไหม สุ่มไปให้หมดค่ะ ไปให้สุดเลยไหม ไปค่ะทุกคน กดผิดนะคะ เราต้องกดอันนี้สิ ว่าแล้ว ขออีก1รอบนะคะ หมดค่ะทุกคน หมดแล้ว เพื่อนๆคะ เมื่อกี้เราไปกดรับ คะแนนจาก ไปกดรับเพชรจากการมาของสีการดีมานะคะ ที่เป็น เพชรล็อกอินนะคะ อีก 500 เพชร ไม่รู้จะได้ไหมนะ สุ่มต่อหรือว่าพอแค่นี้ดีคะ เดี๋ยวขอเปิดแพ็คฟรีก่อนนะ สี ทองแดงนะคะ สีทองแดงอีกแล้วแน่เลย ใช่ อันนี้ขอสี ทองแดงนะคะ จะมาทองแดงเบิ้ลเลยไม่ได้นะ สีเงินนะคะ หมดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวก่อน เราไปเช็คสีอื่นก่อนว่ามันถึง 15 ก็คือสีอื่นเหลือเฟือๆนะคะ แต่ เราต้องการสีทองอีก 3 ชิ้น เราจะสามารถแลกดาร์กซิดได้ ตอนนี้ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคะทุกคน ขออีก สัก 200 แล้วกันนะคะ อันนี้สีทองแดงนะคะ โอ้โห S ออกมานะคะ แต่ว่าเราไม่ได้นะ สีทองนะคะ เท่ากับว่า อ้าว สีอะไรเนี่ย อันนี้ทองแดงนะ โอ้โห ตกใจนะคะ นึกว่าได้สีทองมาอีก ทองแดงนะ ไม่อยากได้เลยอะ กล่องเขียวอะ เพชรหมดแล้วนะคะทุกคน หมดแล้วนะคะ กับ 4,100 บวกอีก 500 นะคะ เท่ากับว่า 4,600 เราได้ชีเอลนะคะ จริงๆแล้วเราปิดตั้งแต่ 4,000 เพชรแล้วเนาะ เพราะว่าตอนแรกเราเหลือแค่100กว่าเพชร ประมาณ 4,000 เพชรนะคะ ได้ชีเอลนะทุกคน แล้วตอนนี้เรามีสีทอง เกินมา1ชิ้น หรือว่าขาดอีก2ชิ้นได้ดาร์กซิดนะคะ เดี๋ยวขอ ไปคิดดูก่อนนะคะว่าจะ ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้นะคะ ก็ขอจบ การรีวิวไว้เท่านี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ สุ่มได้เท่าไหร่ หรือว่าสุ่มได้ตัวละครไหนนะคะ ช่วยคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือว่าไปกดเยี่ยมชมเพจใน Facebook ได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน